สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survival นะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟจัดอันดับนะครับตอนนี้ก็คือน้องๆก็ชิงเหรียญกันแล้วนะครับก็คือได้เหรียญมาที่บ้านแล้วผมเลยอยากมาชิงเหรียญกับน้องๆนะครับแต่ว่าเหรียญตกค่อนข้างจะดึกเลยนะครับแล้วผมก็มีธุระด้วยก็เลยไม่ได้มานะครับแต่ก็น้องๆก็ไปเอาเหรียญมาได้นะครับน้องๆเล่าให้ฟังว่ามันมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมกะว่าจะมาเล่นกับน้องๆหน่อยครับเผื่อว่ามีคนมาเล่นมาป่วนมา raid ที่บ้านเนี่ยก็จะได้ช่วยน้องๆนะครับไม่รู้จะช่วยหรือว่าเป็นภาระนะครับครับตอนนี้ก็อยู่ในแคมป์แล้วนะครับอยู่ในบ้านน้องแล้วก็คือแบบของโคตรเยอะเลยนะครับมีพวกระเบิดพวกดินปืนเนี่ยโคตรเยอะมากๆเลยคือเหมือนว่าน้องก็ฟาร์มกันเก่งมากนะครับแล้วอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟจัดอันดับนะครับก็คือส่วนมากแล้วเขาก็จะรอ raid กันใกล้ๆตอนที่เหรียญตกนะครับ โอเคเดี๋ยวผมกะว่าจะหาปืนแล้วก็หาเซตไปยิงเล่นกันข้างนอกนะครับไม่รู้ว่าจะมีคนมาหรือเปล่านะ อันนี้น้องๆก็มีหุ่นยนต์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรเติมน้ำมันหรือเปล่า โอเคไม่ได้เติมน้ำมันไว้นะฮะ ครับน้องก็เล่าให้ฟังว่ามีคนมาป่วนเรื่อยๆนะครับเหมือนว่าเขาก็ raid มาอยู่ตรงนี้ก็เลยว่ามีคนมาป่วนอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วเห็นน้องๆบอกว่าจะทำบั๊กเหรียญอะไรด้วยนะก็คือเหมือนว่าให้เหรียญมันสามารถแบบมีหลายๆอันนะครับผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกับเรื่องนี้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวไปหาคนยิงเล่นนะครับไม่รู้ว่าจะยิงใครได้หรือเปล่า ครับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะเงียบๆแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยว่าจะยิงฮอกันนะครับก็คือเดี๋ยวลากฮอมาใกล้ๆบ้านด้วยกัน ค่อยๆต่อเอานะฮะ ครับเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟจัดอันดับนะครับน้องๆก็มาลงกันตอนที่ผมไปทำคอนเทนต์เกิดตรงไหนสร้างตรงนั้นนะครับก็คือไอ้คอนเทนต์ที่ผม จับม้าขี่ม้าก็มาที่เซิร์ฟจัดอันดับนี้แหละครับครับตอนนั้นน้องๆก็ทำบ้านฟาร์มอยู่แถวๆทะเลทรายนะครับตอนนี้ก็มาทำบ้านหลักอยู่แถวๆนี้เลยน้องๆบอกว่ามีคนมาป่วนแบบตลอดเลยนะครับก็คือแบบบางทีแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะครับก็คือแบบอาจจะต้องสลับกัน on เลยถ้า off ไปนี่คือแบบมีโอกาสที่บ้านจะแตกสูงเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวขอยิงฮอก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมีคนมา cover หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาแย่งฮอหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมก็ลูกกระสุนจะหมดแล้วมาขอลูกกระสุนน้องเคนะฮะ ครับแล้วตอนนี้ก็มีเหรียญที่3ตกแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะล่อนไปเอาเหรียญกันนะครับ ก็คือตรงนี้บ้านของน้องน้องก็น่าจะใกล้ที่สุดแล้วนะครับ น้องๆบอกว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณ 2-3 หลังใหญ่นะครับ ก็คือตรงเนี้ยบ้านของน้องนี่น่าจะใกล้สุดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือน้องๆเขาทำเหรียญบั๊กไว้เหรียญหนึ่งนะครับ ก็คืออันนี้ก็น่าจะเป็นเหรียญที่3ที่ตกลงมานะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ พวกเรื่องเกี่ยวกับเหรียญบั๊กเนี่ย โอเค ตอนนี้น้องเคก็นำหน้าไปแล้วนะ ดูดิเรือโคตรเยอะอ่ะ โอ้ยจะลวกไปเนี่ย โอ้โหเรือรบอย่างเยอะเลยอ่ะ ครับ อันนี้น้องเกมก็ล่อนตามหลังมานะครับ มีเรือตามมาอยู่ 3-4 ลำ ตอนนี้น้องเคก็นำหน้าไปแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็ล่อนตามมาเฉยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาแย่งหรือเปล่านะ ก็คือมาคุ้มกันให้น้องแล้วกันนะครับ แต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร จะมีปัญหาก็ไอ้ตรงเรือลาดตระเวนนี่แหละ <laughs> ผมนี่จำฝังใจเลยครับไอ้เรือลาดตระเวนเนี่ยตั้งแต่ลงเซิร์ฟแรกๆแล้ว คือแบบว่ายข้ามแม่น้ำว่ายข้ามทะเลเนี่ยโดนเรือลาดตระเวนโดนทั้งเรือโดนทั้งผีนะครับ โอ้โหเจ็บสุดๆเลย จำฝังใจเลยไม่อยากจะลงน้ำเลยนะครับ <laughs> อันนี้เหมือนว่าเหรียญน่าจะมาตกที่เกาะน่าจะเป็นเกาะพวกแร่ที่น้องๆเข้ามาฟาร์มกันนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกาะแร่อะไรนะครับ น่าจะเป็นพวกแร่กำมะถันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค ตอนนี้น้องเคก็ถึงเหรียญแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ก็อาจจะเอาเหรียญกลับบ้านกันนะครับ ครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ก็คือตอนนี้น้องเคก็เอาเหรียญกลับกำลังเอาเหรียญกลับบ้านนะครับ ก็คือบนบกก็มีหุ่นยนต์อยู่นะครับ ก็อาจจะขับหุ่นยนต์กลับบ้านนะครับ น่าจะไวดี ครับ หลังจากที่เอาเหรียญไปเก็บที่บ้านนะครับ ตอนนี้น้องๆเขาก็มาหาเหรียญบ้านกันนะครับ ตอนนี้ผมก็กะว่าจะมาช่วยน้องๆสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ไปเอาพวกระเบิดมานะ จะเอาพวก C4 แล้วก็พวกไดโนไมต์ไปนะครับ ก็คือเหมือนว่ามันมีคน raid อยู่นะครับ แล้วน้องๆเข้าไป cover ได้นะครับ ก็คือตอนนี้เราก็จะเอาระเบิดไประเบิดต่อนะครับ น้องๆบอกว่าบ้านหลังนี้รวยมากเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามีของเยอะหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเอาระเบิดให้น้องเกมยัด safe นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เปิด safe เลย เผื่อว่าผมโดนยิงนี้อาจจะเสียหายเลยนะครับ ไปดูกัน ครับ อันนี้ก็เป็นบ้านที่เหมือนว่าน้องๆเขามา cover raid ได้นะครับ เนี่ยดูเหมือนคนที่เขามา raid แล้วเหมือนว่าเขาก็ยังตายเกิดมาเรื่อยๆนะครับ เหมือนว่าเขายังมาป่วนอยู่นะครับ โหยังไกลเลยอ่ะ <laughs> ยิงไม่โดนเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปใกล้หน่อยดีกว่า โอ้โหยิงไม่โดนเลย ยิงโดนแต่ไอ้บล็อกนะครับ โอ้ดูเหมือนมันมีบ้องด้วย มันยิงเข้ามาที่บ้านเลยนะครับ ครับผมก็รอกันให้น้องนะครับ ก็คือห้ามให้มันเข้ามาใกล้บ้านเลยนะครับ แล้วมันเหมือนว่ามันมีบ้องด้วย ถ้าโดนบ้องนี่อาจจะตายได้เลยนะ จะรอให้มันมาใกล้นะครับ เพราะว่าอยู่ไกลผมก็ยิงไม่ค่อยจะโดนนะครับ น้องๆบอกว่ามันคงแค้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันมา raid ก่อนนะครับ แล้วน้องๆก็มา cover แล้วก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวดูซิว่ามันจะสู้ถึงตอนไหนนะครับเนี่ยดูดีมันก็มาป่วนเรื่อยๆนะ ตอนแรกน้องบอกว่าน้องยิงตายไปหลายรอบแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ยังมาป่วนเรื่อยๆเลย เหมือนว่ามันเป็นพวกสายที่แบบเอาปืนยัดเซฟด้วยนะครับ ก็คือแบบมือไวมากเลย แล้วประเด็นคือผมก็ยิงไม่โดน <laughs> มีแต่ว่ามันยิงเราเราโดนนะ ผมยิงไม่โดน โอ้โหดูแม่งเอาบ้องยิงมา เกิน <laughs> ยิงไม่เป็นจริงครับ ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ดูเหมือนไอ้บ้านนี้ป้อมปืนลูกซองนี่โคตรเยอะเลยครับ เหมือนว่ามันวางป้อมปืนลูกซองรอบบ้านเลยนะ โอ้ยจะตายจะตาย ผมนี่นะจะตาย <laughs> โอ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้ว โอเค น้องๆดันแล้วนะครับ มา เฮ้ย มีชุบด้วย ไปครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่ามีของอะไรบ้างนะครับ ด้านใน น้องบอกว่ารวยมากเลยนะครับ โอ้ กล่องเพียบเลยนะฮะ
Follow me.
อันนี้ก็เรียกน้องๆในแคนมาช่วยขนของนะครับ เดี๋ยวผมก็จะช่วยน้องๆขนของกลับไปที่บ้านหลักด้วยนะครับ โอ้ ของเพียบเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านเขาไปไหนนะ ไม่แจ้งเตือนเลยหรือยังไงเนี่ย บ้านโดเรทซะขนาดนี้นะครับ มาครับ มาดูตามกล่องว่าจะมีอะไรบ้างนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นกล่องระเบิดหรือเปล่า โอ้ไกลเพียบเลยนะครับ C4 10 กว่าลูกเลย อันนี้น่าจะเป็นกล่องแร่ระเบิดนะครับ ไม่รู้จะทิ้งอะไรของเพียบเลยนะฮะ อันนี้ก็เก็บพวกระเบิดสำคัญสำคัญไปแล้วกันนะครับ ครับหลักๆก็จะเป็นพวก component นะครับ แล้วก็พวกปืนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ผมก็ยิงแตกไปหลายกล่องแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นมีปืนทุกรูปแบบเลยนะครับ แต่หลักๆก็แร่ระเบิดก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือคุ้มแล้วนะครับ เพราะว่าน้องใช้ C4 แค่ประมาณ 10 ลูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะคุ้มแล้วแหละเพราะว่าในตัวผมตอนนี้ก็มี C4 10 แล้วนะครับ แล้วก็ได้อีกไหนจะของอีกเพียบเลยนะครับ ครับ และไอ้คนที่มา raid ตอนแรกก็คือแบบมาป่วนไม่เลิกเลยนะครับ เหมือนแบบไม่ละความตั้งใจเลยนะฮะ อ้าว น้องเคโดนเฉยเลย ครับ ตรงนี้ก็น้องๆก็ทำแคมป์เก็บของนะครับ ก็คือเดี๋ยวขนของจากบ้านนี้ไปแล้วก็เอาไปไว้ในแคมป์นะครับ แล้วก็ค่อยขนไปที่บ้านหลักนะครับ ครับ แล้วตอนนี้น้องปูเป้ก็ on แล้วนะ ผมก็ชวนน้องปูเป้ช่วยขนของกลับบ้านนะครับเดี๋ยวผมก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ครับเซิร์ฟนี้ผมก็มีม้าที่ขี่ได้ด้วยนะครับ ก็คือน้องปูเป้เขายังไม่มีม้านะครับ ก็เลยว่าเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วกัน เอาของไปเก็บที่บ้านนะครับ แล้วก็กะว่าจะพาน้องปูเป้ไปหาฟาร์มถังให้เวล5นะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็จะเอาหุ่นยนต์ไปเล่นนะ เดี๋ยวให้น้องเครื้อผนังให้นะครับ เพราะว่าออกไม่ได้นะ <laughs> คือจะใช้หุ่นทีต้องรื้ออย่างนี้เลยเหรอ <laughs> อันนี้ก็เป็นการขี่หุ่นครั้งแรกของผมนะ เดี๋ยวพาน้องปูเป้ทัวร์นะครับ โอเค ขึ้นมาเลย โอเค น้องปูเป้ขึ้นมาแล้ว มา เดี๋ยวพาแว้นนะครับ <laughs> สไลด์เลย สไลด์ยาวๆนะครับ เติมน้ำมันมา1,000สไลด์น้ำมันไม่หมดไม่กลับบ้านนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นการขี่หุ่นครั้งแรกของผมนะ ก็คือปกติแล้วก็ไม่มีใคร craft นะครับ อันนี้น้องๆไม่รู้ว่าใคร craft ให้นะครับ โอเค น่าจะไม่มีเลย ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะเนี่ย เพราะว่าคือแบบไม่อย่างตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะทำนะครับ ตอนนี้ที่บ้านเขาก็มีพวกแร่พวกปืนอะไรครบหมดแล้ว ไม่รู้จะไปฟาร์มยังไงนะฮะ คือตอนนี้ก็คืออยากฟาร์มก็คือฟาร์มพวกของหนักๆอย่างเดียวนะครับ พวกเรือพวก airdrop เงี้ยเผื่อว่าจะได้พวกป้อมแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ครับตอนนี้ผมก็พาน้องโปเป้มาหาฟาร์มถังนะครับ แล้วพอดีว่ามีแอร์ลงพอดี ผมก็เลยวิ่งมาดูสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าจะได้พวกของดีๆหรือเปล่านะ คือน้องบอกว่าอยากได้พวกป้อมแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ที่บ้านก็ยังขาดอยู่นะฮะ มา โอ้โห ปืนอย่างเยอะเลยนะครับ ได้คะแนนด้วย เหมือนว่าตอนนี้เหมือนว่าเซิร์ฟมันเหลือแค่ไม่กี่ชั่วโมงประมาณแค่วันกว่าๆนะครับ ก็คือ โอ้ปืน drop เพียบเลยนะครับ แต่ก็ป้อมยังไม่มานะ ไปกลับบ้านดีกว่านะครับ โอ้อันนี้ผมก็ไม่มีหน้ากากนะ เดี๋ยวใช้ปั๊มยาวนะครับ ดูดิไดโนไมต์ drop 4ลูกเลยอะ เอาเรื่องเลยนะครับ ปืนอีกเพียบเลยปืนหนัก โอเค กลับบ้านดีกว่า ครับ part นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม